กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมปรเมศ จินารวมไทยสร้างชาติสุราษฎร์ธานีเขตห้าวันนี้สจขอมานะครับเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของสจกฤษพลหวานแก้วนะครับก็นำเรียนผ่านท่านประธานไปยังกรมโยธาธิการและผังเมืองนะสืบเนื่องจากว่าเขาได้ทำแผนในเรื่องของการทำสะพานนะข้ามแม่น้ำตาปีบริเวณวัดเวียงสะตำบลเวียงสะอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็มันติดขัดในเรื่องของ ที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ทาง ผู้ทำแผนก็ได้เบี่ยงเส้นทางให้เลยเขตนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีติดขัดในเรื่องงบประมาณทำ ประเมินผลกระทบนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ให้เงินในการทำผลกระทบมาเรียบร้อยนะครับแต่ว่ามาจนถึงวันนี้ร่วมสิบปีแล้วนะครับไม่ได้ดำเนินการก็อยากจะฝาก ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองลงไปดำเนินการให้ด้วยนะครับเรื่องที่สองนะครับก็สจเอกชัยสุทธิรักษ์นะครับอำเภอบ้านนาเดิมก็ฝากผ่านไปยังการการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับให้ช่วยแจ้งไปที่แฝง บำรุงทางทุ่งสงนะครับให้ไปดำเนินการในเรื่องของการขออนุมัติใช้ พื้นที่เหนือ พื้นดินนะครับเพื่อที่จะทำถนนแอสฟัลต์นะครับ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งได้รับงบประมาณมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าการดำเนินงานในเรื่องของการขออนุญาตยังไม่แล้วเสร็จนะครับก็นำเรียนผ่านไปยัง การรถไฟแห่งประเทศไทยช่วยกำชับไปยังทุ่งส่งให้ช่วยดำเนินการอย่างเร่งด่วนด้วยนะครับ เรื่องที่สามก็สจไพโรจน์คล้ายทองคำนะครับอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับได้แจ้งว่ามันจะมีถนนทางหลวงชนบทอยู่ช่วงหนึ่งนะประมาณสองกิโลเมตรซึ่งเป็นช่วงรอยต่อระหว่างอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะ เรียกว่าหมู่ที่หนึ่งตำบลสินเจริญอำเภอพระแสงไปจดเขตบางวงนะอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งถนนสายนครศรีธรรมราช ในพื้นที่นก็ทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างตรงนี้อีกนิดเดียวนะประมาณสองกิโลเมตรนะครับก็อยากจะนำเรียนผ่านไปยังกรมทางหลวงชนบทช่วยดำเนินการด้วยนะเนื่องจากว่าเป็นช่วงวัดศักยภาพนะระหว่างสสเขตนครศรีธรรมราชกับเขตสุราษฎร์ธานีนะก็นำเรียนช่วยดำเนินการตรงนี้ให้ด้วยนะสุดท้ายนิดเดียวนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะขอบคุณกรมทางหลวงที่ได้อนุมัติงบหกร้อยห้าสิบล้านนะครับในการทำถนนสายสี่ศูนย์ศูนย์เก้าช่วง อำเภอพระแสงไปที่ตำบลบางสวรรค์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะพรุ่งนี้ก็เชิญผู้ที่สนใจนะร่วมฟังแสดงความคิดเห็นและก็ เรียนรู้รูปแบบและก็ให้ความร่วมมือกับกรมทางหลวงที่ศาลาประชาคมของอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีเวลา สิบนาฬิกาขอบคุณครับ